สายตรวจรถจักรยานยนต์นะฮะจะต้องมีการวนมาตรวจนะฮะ มีการตรวจตู้แดงนะครับ มาตรวจสอบอีกว่า สองศูนย์ได้รถจักรยานยนต์ได้มาตรวจจริงหรือเปล่านะครับก็จะมีการลำดับนะครับมีการตรวจของสองศูนย์หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจของสวปนะครับอันนี้เป็นวงรอบของการตรวจนะฮะว่าในรอบแปดชั่วโมงนะฮะมีการตรวจหรือไม่นะครับก็จะมีการถ่ายรูปลงลายนะครับถ่ายรูปลงลายส่งให้ผู้บัญชาทราบว่ามีการตรวจจริงนะครับ
เอาละครับเมื่อสบโอกาสนะครับเมื่อสบโอกาสคนร้ายนะครับก่อเหตุทันทีนะครับโดยใช้อาวุธปืนนะครับ ก่อเหตุนะครับ
คนร้ายเหี้ยมโหดนะครับทั้งยิงคนละคนเจ้าของร้านบาดเจ็บนะเนื่องจากเจ้าของร้านไม่ยอมให้ทรัพย์สินไปนะครับ ครับในการเข้าที่เกิดเหตุนะครับรับแจ้งนะครับภายในเขตเทศบาลก็ต้องไม่เกินห้านาทีนะครับส่วนตำบลเนี่ยนะไม่เกินสิบห้านาทีนะครับจะต้องเข้าถึงที่เกิดเหตุนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุแล้วต้องสอบถามนะคนร้ายมารูปพรรณสันฐานการใช้อาวุธ จรคอยชี้จุดการจอดไม่ให้การจอดมีการกีดขวางทางเข้าออกครับแล้วก็จะมีร้อยเวรสามศูนย์เข้าที่เกิดเหตุ ครับตอนนี้มีร่มบินนะครับ ร่มบินของเราครับได้มีการตรวจหาคนร้ายนะครับซึ่ง แสดงโดย ปฏิบัติสนับสนุนการปฏิบัติงาน มีการต่อสู้นะครับ สังเกตนะครับการจอดรถนะครับยุทธวิธีนะครับแนวกระสุนนะครับปืนนะครับทิศทางปืนจะต้องไม่ทิศหันไปทิศทางเดียวกันนะครับ
ยังมีเวลาเหลือ สิบห้า นาที
ครับข้างบนเรามีร่มบินนะคอยสังเกตการตลอดเวลาครับ ปืนไว้ในบริเวณด้านหน้านะครับบริเวณเอวบริเวณอะไรนะครับ เสร็จแล้วการนำลุกนะครับจะต้องมีวิธีการลุกนะครับ การควบคุมนะครับ
ระหว่างนั้นนะครับระหว่างนั้นลุงต้นนะครับลุงต้นแกก็ไม่รู้นะครับแกเมานะครับแกก็เดินผ่านมานะครับ แกไม่รู้อีโน่เนี่ยนะครับแกก็เดินผ่านมาแกเลื่อยเลื่อยเบื่อนะครับ คนร้ายนะครับคนร้ายเจอตัวนะครับตอนนี้คนร้ายเจอตัวเห็นลุงต้นเดินมาก็จับลุงต้นเป็นตัวประกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันและอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งประชาชนอาจจะไม่ทราบว่ามีเหตุอะไร
เหลือเวลาสิบสองนาที
ครับเมื่อมีการจับตัวประกันนะฮะเป็นเวลาเป็น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับเราจะต้องมีการตั้งสบกนะฮะสบกส่วนหน้านะครับซึ่งมีตั้งแต่ระดับถ้าครั้งแรกใครมาขึ้นถึงก่อนนะครับอย่างเช่นรองสารวัตรสารวัตรก็เป็นผบเหตุการณ์ก่อนขณะนี้มีผู้กำกับพันเอกชัชชัยคล้ายคลึงเป็นผบเหตุการณ์นะครับเป็นสั่งการตั้งสบกนะครับมีการเขียนกระดานสถานการณ์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วสถานการณ์ทางนี้เป็นไรมีแผนที่ในห้องสบกพร้อมนะครับอันนี้ทั้งวิทยุทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งกตลของสภ.สามพรานก็มาร่วม อยู่ในห้องสบกด้วยครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เวลาผ่านเวลาครับผ่านไปครับหลายชั่วโมงครับ
ยังมีเวลาเหลือสิบนาที
ครับหลังจากตัวประกันถูกจับเป็นเวลาหลายชั่วโมงครับเริ่มมีการอ่อนล้าและมี เลือดไหลบริเวณลำคอครับซึ่งคนร้ายใช้มีดจ่อตลอดครับ ชุดที่ซุ่มนะครับต้องตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีการประสานไปทางผบเหตุการณ์ครับซึ่งผบเหตุการณ์ก็มีคำสั่งจากผู้กำกับชัยว่าให้ใช้ขั้นเด็ดขาดช่วยเหลือตัวประกันมาทันทีครับถ้ามีโอกาสครับ แต่นั้นนะครับ ชุดที่ซุ่มอยู่ทั้งชุดจู่โจมให้ได้รับคำสั่งผบเหตุการณ์นะครับมีจังหวะก็เข้าเหลือช่วยตัวประกันนะครับเพราะไม่งั้นตัวประกันอาจเสียชีวิตได้ครับถ้าปล่อยให้เวลาเนิ่นนาน ครับจะต้องดูตรวจนะครับว่าคนอาวุธปืนนะครับ ดังนั้นมีการตรวจค้นรถนะครับว่ามี คนร้ายยังซ่อนตัวอยู่หรือไม่นะครับมีคนร้ายอยู่ในรถอีกหรือไม่แล้วมีอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ และระหว่างนั้นนะครับ เมื่อตรวจแล้วไม่มีคนร้ายอยู่นะครับจะทำการตรวจค้นภายในรถนะ เพื่อดูว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายหรือไม่และในทางกฎหมายนะครับควรจะให้ผู้ต้องหาดูภายในรถด้วยเพื่อ เมื่อขึ้นศาลหรืออะไรนะครับจะต้องเป็นพยานหลักฐานผู้ต้องหาจะได้ไม่ทำการปฏิเสธได้นะครับ ครับให้ผู้ต้องหาเห็นเลยครับว่ามีปืนนะครับ พกของกลางอะไรนะครับ เมื่อดูเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ต้องหาก็ยอมรับโดยสภาพว่าเขาเห็นกับตาว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายในการต่อสู้ในชั้นศาลครับ การตรวจศพคนร้ายนะครับเราจะไม่เคลื่อนย้ายศพนะจนกว่าจะแพทย์นะแพทย์ประจำอำเภอนะครับ มาทำการตรวจนะครับเพราะตามปวิอาญานะครับการเคลื่อนย้ายศพจะต้อง มีแพทย์อนุญาตหรือทำการตรวจแล้วเท่านั้นครับ